เป็นคนทำค่ะคันนี้ค่ะ
แฟนคุณบีม
ใช่แล้วก็ช่วยกันกับเจมส์
ก็ทำคู่กัน
อ๋อช่วยกันคุณ
แต่แต่เรา
กับผมใช่ครับโปรเจกต์
เจมส์
แต่แต่บีมก็คือเอ่ออยากได้รถที่แบบว่าขับกับลูกชายก็คือมีหมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาด้วยกัน
อยากขับ
อยากได้น้องหมานั่งรถไปด้วยมีรถเล็กๆสักคันหนึ่ง
ใช่อยากใช่ค่ะ
ก็เป็นคนอื่นเขาคงเลือกไปหายี่ห้อแบบดๆน่ารักน่า
เราก็ซื้อีเอาก็ได้นะคะ
มันไม่
รักมาซื้อ
ไม่อยากเราไม่อยากเหมือนคนอื่นไงคะ
ทำไมอยู่ดีถึงแบบว่าเอ้า ไม่อยากขับเหมือนใคร
ใช่มันเหมือนคนอื่นไง
อ๋อมันเหมือนมันไม่เท่มันไม่
ไม่
ใช่
เท่
เดี๋ยวนะแล้วอยู่ดีๆเราก็แบบเออตัวเองเราอยากได้แบบว่า
รถขับกับหมา
รถขับพาน้องหมาไปเที่ยวอ่ะเรามาผลิตรถกันเถอะ
ได้
คอนเซ็ปต์คือตอนแรกเราขับรถโบราณอยู่แล้วเราจะขับรถ
อ่ะ
อ่า
พวกสมัยสงครามโลกหรือรถห้าสิบปีหกสิบปีที่แล้วเงี้ยครับ
โอ้
แต่ทีเนี้ยเราด้วยความชอบรถโบราณทั้งคู่
ก็ ครับ
ใช่ครับเราก็เลยแบบว่าแล้วเราก็ผลิตงานตัว replica อยู่แล้วคืองานสร้างที่เป็นงานก๊อปปี้อย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับพวกซุปเปอร์คาร์อยู่แล้วด้วยเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เราก็เลยหารถที่เป็น
อ๋อทำงานแนวนี้อยู่แล้ว
ใช่เราก็เลยหางานที่เป็น micro car ที่ที่เราอยากไม่เหมือนใครแล้วทำเป็นไฟฟ้าได้ตอนนี้กระแสไฟฟ้ากำลังมาแรงก็เลย
อ่า
ค่ะ
เอารถโบราณมา adapt ใช้กับรถไฟฟ้านี่แหละครับ
อันนี้ก็คือว่าหน้าตาก็คือคิดเองประดิษฐ์เองเลยถูกไหมฮะ
อ่า มันมีต้นแบบของรถโบราณอยู่แล้วเมื่อตอนมันเป็นเขาชื่อรถเขาจริงๆชื่อโมเฟตต้า
อ่า ค่ะ
โมเฟสต้า
ใช่ครับเป็นรถของฝรั่งเศส
อ่ะฮะ
ผลิตเมื่อตอนปีหนึ่งเก้าห้าเจ็ดใช่ครับ
โอ
แล้วเป็นร้ถเล็กๆอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับมันเป็นไอดอลเป็นต้นแบบเราแล้วเราก็ได้เอามา
ปรับ
ปรับใกล้เคียงให้เป็นของเราคือหนึ่งให้มันขนาดใหญ่ขึ้นแล้วมันขี่กระทัดรัดแล้วก็สมรรถนะการขี่ให้มันดีกว่ารถโบราณ
อ๋อ โอ
ใช่ฮะ
้
ก็ก็คืออันนี้คือเป็นรถไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
ปกติรถไฟฟ้ามันต้องมีที่ชาร์จซึ่งชาร์จแบบต้องแยกอะแดปเตอร์ชาร์จ
อ่ะ
กับคันนี้เป็นไงฮะ
อันนี้เสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้เลยครับ
เฮ้ย
เหมือนเสียบแบตโทรศัพท์เลย
ใช่ไหม โอ้ชาร์จนานไหมฮะ
อ่า อ่าสามชั่วโมงครับ
วิ่งได้วิ่งได้เท่าไหร่
สามชั่วโมงเต็มแล้ว
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะกิโล
อ๋อเอาไว้ขับเล่นๆแถวบ้านอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ขับไปต้องมีคนมอง
เหมือนขนาดตอนที่เข้ามาสตูเนี่ยครับ
ฮะ
ค่ะ
คนฝรั่งถ่ายรูปเต็มเลยระหว่างที่รถไฟแดงใช่ใช่มีคนมองเต็มเลย
<laughs> อ้าว มันก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของคนขับรถนะถูกไหมเวลาเรามีรถเราขับรถเราก็อยากให้ทุกคนได้มองรถเราชื่นชมรถเราอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ขอดูภายในหน่อยได้ไหมฮะขอดูได้ไหมฮะอ่าขอเชิญขอชมนิดนึงนะฮะ
อ่ะยินดีเลยครับ
อุ้ยข้างในก็บุหนังอย่างดีเลยนะพี่
ข้างในบุหนังอ๋อแล้วมันก็มีแฮนด์เหมือนแฮนด์แฮนด์มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
นี่นะฮะสามารถขับไปข้างหน้าได้ถอยหลังได้ไหมฮะ
ถอยหลังก็ได้ครับ
ถอยหลังถอยหลังก็มีเกียร์ถอยหลังด้วย
ถอยหลังได้ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สองคันนี้ต่างกันคือตรงนี้มี
ประทุนครับ
เรียกว่ามีประทุน
อุ้ยน่ารัก
ใช่มีประทุน
รถเปิดประทุนคุณผู้ชม
ใช่
เฮ้ย
กันน้ำกัน
อันนี้เป็นเป็นต้นแบบเลยครับเป็นตัว
อ๋อ
อ๋อ
ต้นแบบของเราที่ผลิตกันคันแรก
แดดได้
อ๋อ
ใช่ครับนี่คือตัวต้นแบบจุดกำเนิด
ก็คือใครๆก็ขับได้ขับง่ายๆผมขอลองได้ไหมฮะ
ถูกต้องยินดีครับลองดูได้เลยครับ
ได้
บิดเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยไหมฮะ
ใช่ครับลองดูเลยครับ
ไปแล้วนะลองนะ
ถอยถอยหลังถอย
ครับพี่
พี่
อ่
หลัง
พี่ลองรถคันนี้
า
ว้าย เฮ้ยมันก็วูบวูบกันเนาะ ว้าย
แม่ แม่ออกมาดิ
หรอ
แม่ออกมาดิ
ต้องลองครับต้องลอง
โอ้ย
แม่มาดิ
ส้นสูงมันเป็นอุปสรรคกับฉัน
อ่าโอเคได้ค่ะมีเบรกด้านใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขับไปจอดไกลๆก่อน
ห้าเบรก
จัดไปเลยพี่
เบรกมือเหมือน
อ๋
ลองดู
อ่าเราขับ
อ
หุ้ยมันซิ่งเหมือนกันนะแม่แม่ระวังนะบิดแล้วมันพุ่ง
มอไซค์ทั่วไปเลย
แล้วถอยยังไงอ่ะ
เหมือนกันนะ
ถอยก็คือมันจะมีนี่
มันจะเป็นแค่ช่วงออกตัวเฉยๆที่มันจะรู้สึกพุ่งแต่พอ
เออ
อันนี้คือไปข้างหน้า
ขับออกตัวนิดเดียวก็
เออมันก็จะไปเลย
อ๋อโอเค
อันนี้ตอนนี้คือไปข้างหน้านะคะ
ใช่
โอเค
อ้าวแม่ไป
เดินหน้าอ่า
ว้าย
แม่เก็บกล้องไว้นะแม่เก็บกล้องไว้นะ แม่เก็บกล้องไว้นะแม่ แม่แม่เก็บทีมงานด้วย แม่อย่าพูดแม่
อ๋อโอเคโอเคโอเคว้าย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย